ก็สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคนอยู่ผมหนึ่งนะครับ โอ้ยพริกเข้าตา โอ้ยวันนี้นะครับผมก็จะมาขับรถนะครับ ประจำวันของเราเหมือนเดิมนะครับ ขับรถส่งอาหาร วันนี้ก็ยังอยู่กับไลน์แมนเหมือนเดิมนะครับ ก็ วันนี้ผมจะไปขับแบบพาร์ทไทม์นะครับ ปกติก็พาร์ทไทม์อยู่แล้วแต่จะไปขับช่วงเย็นนะครับ นั่นก็คือหกโมงเย็นนะครับ ถึงน่าจะประมาณห้าทุ่มเที่ยงคืนนะครับ ก็ก่อนรับชมนะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดปุ่มติดตามให้ช่องของผมด้วยนะครับ ตอนนี้เราอยู่กันที่ปรีดีพนมยงค์ตลาดอะไรไม่รู้แต่ผม เติมพลังกินข้าวก่อนแล้วกันนะครับ ก็ปะเดี๋ยวไปดูกันเลยดีกว่านะครับ ว่าวันนี้เราจะได้กันกี่งาน ก่อนอื่นเลยนะครับสำหรับเพื่อนๆมือใหม่นะครับ ที่เพิ่งขับนะครับ ตอนนี้ผมใช้โทรศัพท์นะครับหัวเว่ยโนวา ห้า ที เดี๋ยวผมจะมาตั้งค่า ชั่วคราวก่อนแล้วกันนะครับ ที่ผมตั้งบ่อยๆในการขับนะครับ เราก็ไปที่เกี่ยวกับโทรศัพท์นะ ความจริงเราต้องกดตรงนี้ตรงเลขเดบิวต์นะกดหลายๆทีนะครับ มันจะขึ้นให้เราเป็นโหมดนักพัฒนานะ แล้วเราก็เข้าไปที่ระบบและการอัปเดต แล้วก็ไปที่ตัวเลือก พัฒนา อันนี้คือการตั้งค่าของผมนะครับ ที่ผมใช้ในการกดงานอยู่ประจำนะครับสำหรับ ไลน์แมน แล้วเราก็เลือกลงมาข้างล่างนะครับ ความกว้างที่เล็กสุดนะครับ ก่อนหน้านี้นะครับ มันเป็น สามร้อยหกสิบ นะราค่า default ผมตั้งเป็น สามร้อยยี่สิบ เห็นไหมแล้วตรงขนาดภาพเคลื่อนไหวนะ ผมปิดนะ ปิด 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 เนี่ยผมก็ตั้งค่าเพียงเท่านี้นะครับสำหรับเพื่อนๆนะครับ ที่ใช้ Huawei Nova ห้า ที ใช่ไหม แล้วก็อยากจะย่อจอนะครับ คือเราก็เข้าไปที่แอปนะ เดี๋ยวผมเปิดรับงานเลยนะสำหรับเวอร์ชัน สิบจุดหนึ่ง นะครับ เราก็ต้องเลื่อนขวาหรือเลื่อนซ้ายก็ได้นะ เห็นนะ ซ้ายขวามันจะมีแบบไอคอนขึ้นมาเล็กๆนะ แล้วเราก็กดค้างแอปอื่นที่จะเอามาแทรกนะครับ แล้วลงไปข้างล่างเนี่ย เพียงเท่านี้ก็ย่อจอเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็เดี๋ยวเรามากดงานกันเลยดีกว่านะครับ เพื่อนๆว่าจะมีงานหรือเปล่านะ ตอนนี้ ห้าโมงห้าสิบเจ็ดนาทีแล้วนะครับทุกคน ตอนนี้เรามานั่งกดงานกันดีกว่านะครับ ขอให้มีงานเด้งนะครับ ก็น่าจะกดได้นะ ตอนนี้เราอยู่กันที่ตลาดตรงปรีดีพนมยงค์ ที่อยู่ตรงข้ามปั๊มเชลเนาะ ผมก็ไม่รู้ว่าเรียกว่าอะไรนะ แล้วตอนนี้นะครับ เราก็กดงานเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ กดงานได้แล้วไม่ใช่นะ ตอนเวลาแบบ ตั้งใจถ่ายเพื่อนๆดูนะครับ กดไม่ได้นะครับ แต่ว่าพอเวลาไม่ได้ตั้งใจถ่าย เมื่อกี้เดินลงมากะจะไปเปลี่ยนที่แล้ว เราก็กดงานได้แล้วนะครับ ไปรับอยู่แค่ไม่ไม่เกินหนึ่งกิโลเมตรนะครับ เดี๋ยวขอตัวไปรับอาหารให้ลูกค้าก่อนนะ ไฟ แอล อี ดี ผมมันมีปัญหาแน่เลยนะครับ งานแรกของเรานะครับ ได้ตอนหกโมงเกือบยี่สิบนะครับ นั่งกดงานนานพอสมควรนะครับเพื่อนๆ แล้วตอนนี้นะครับเราก็ได้อาหารมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ไปส่งลูกค้ากันดีกว่านะครับทุกคน แล้วเรานะครับก็จบงานแรกเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับเมื่อกี้ผมลืมอัปเดตเลยนะครับเพราะว่า เอ่อกำลังวุ่นวายกับไฟหน้ากล้องอยู่นะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวสว่างมั่งเดี๋ยวไม่สว่างมั่งนะครับก็ได้ค่าส่งรอบเมื่อกี้ไปหกสิบหกบาทนะครับระยะทางในการส่งสามกิโลกว่าๆ สามจุดห้า กิโล นะครับคือยังไม่ได้หักนะไอ้หกสิบหกบาทนี้นะครับก็ตอนนี้เราอยู่กันที่พระรามสี่นะครับก็เดี๋ยวขอตัวนั่งกดงานแถวนี้ก่อนแล้วกันนะครับเพื่อนๆไม่รู้ว่าจะได้ตอนไหนนะครับตอนนี้หกโมงสามสิบเจ็ดนาทีแล้วนะครับเราจบงานแรกไปค่อนข้างเร็วเนาะวันนี้จะได้กี่งานนะครับก็รอดูแล้วกันนะครับทุกคน เพื่อนๆคิดเอาเองแล้วกันนะครับเมื่อกี้นะครับผมอัดคลิปอยู่ตั้งนานใช่ไหมอัดดูตอนกดตอนกดตอนกดอยู่เว้ยพอผมมาดูเอ้ยเมมใกล้จะเต็มแล้วนะครับแบบเออมันอัดนานอ่ะประมาณ สองสาม นาทีได้แล้วนะครับแล้วก็แบบมีไฟล์เก่าๆอยู่ผมกำลังจะไปลบไฟล์แล้วผมก็เอามือขวาเนี่ยลบไฟล์ใช่ไหมในกล้องพอมือขวาเสร็จมือซ้ายผมก็จิ้ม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 มีงานแล้วก็ได้งานแล้วเนี่ยดู ดูความน่าโมโหนะครับ เอ้ยแสงจ้าเหลือเกินช่างมันดูความน่าโมโหนะครับคือตอนกดตั้งนานนะครับไม่มานะครับก็เดี๋ยวขอตัวไปรับงานก่อนแล้วกันนะครับงานนี้ได้ฟุกุมัทฉะเกตเวย์เอกมัยได้ค่าส่งหกสิบสองบาทนะครับก็เดินทางไปรับอาหารให้ลูกค้ากันเลยดีกว่านะครับเกตเวย์เอกมัยชั้น เอ็ม ทางเชื่อมรถไฟฟ้า บี ที เอส โอเคเดินทางกันนะครับทุกคน ตอนนี้เราอยู่กันที่เกตเวย์เอกมัยแล้วนะครับ ที่เกตเวย์เอกมัยนะครับก็มีที่จอดรถให้ฟรีนะครับสำหรับเพื่อนๆนะครับวนลงมาจอดข้างล่างหน่อยนะครับไม่ต้องไปจอดหน้าถนนเนาะเขามีที่จอดรถให้ฟรีสำหรับ Delivery นะครับก็เดี๋ยวขึ้นไปเอาอาหารให้ลูกค้าก่อนดีกว่านะครับทุกคน และตอนนี้นะครับเราก็ได้อาหารมาเป็นที่เรียบร้อยนะครับฟูกุมัทฉะเดินทางไปส่งลูกค้ากันดีกว่านะครับประมาณ สองจุดหก กิโลเมตรนะครับก็ได้ค่าส่งรอบนี้หกสิบสองบาทนะครับทุกคนสำหรับงานที่สองวันนี้นะไปตอนนี้จะทุ่มหนึ่งแล้วเดินทางกัน แล้วตอนนี้นะครับเราก็จบงานที่สองเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับตอนนี้ทุ่มสิบยี่สิบสองนาทีนะครับเมื่อกี้เราได้ค่าส่งเท่าไหร่นะหกสิบสองบาทบวกหกสิบสองบาทนะครับตอนนี้เราอยู่กันที่ปั๊ม พี ที ตรงแถวแถวปรีดีพนมยงค์นะครับทุกคนก็ เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าจะมีงานตรงนี้หรือเปล่านะครับแล้วตรงนี้เราอยู่ตรงร้านมุมกะเพรานะครับเมื่อกี้มาส่งลูกค้าต้องเอาอาหารข้ามกำแพงไปส่งเขานะครับเขาอยู่ บ้านใกล้ๆตรงปั๊ม พี ที นะครับก็ขอตัวนั่งกดงานก่อนแล้วกันนะครับสำหรับงานที่สามในวันนี้นะครับ แล้วตอนนี้นะครับเราก็กดงานที่สามได้แล้วนะครับผมเป็นร้านยำร้านเดิมนะครับที่เราไปเอางานแรกในวันนี้นะครับตอนนี้ทุ่มยี่สิบเจ็ดนาทีแล้วนะครับเดี๋ยว ขอตัวไปรับงานร้านยำก่อนแต่ตอนนี้เราต้องรอ เราต้องรอร้านค้านะครับเขารับของนะครับเดี๋ยวผมปิดไฟให้เพื่อนๆดูเห็นไหมตอนนี้เราต้องรอที่ร้านค้านะครับให้กดรับอาหารของเขาก่อนนะครับไม่งั้นถ้าเกิดเราไปตอนนี้เราไปเกินนะครับถ้าสมมุติว่าร้านค้าเขากดไม่ทันภายในห้านาทีนะครับเราต้องรอนะครับ หรือไม่งั้นเราต้องโทรไปบอกเขานะครับว่าเออพี่กดรับงานให้หน่อยนะครับแล้วก็สำหรับเพื่อนๆที่ถามมานะครับว่างานไหนต้องเก็บค่าอาหารหรือเปล่านะครับเห็นไหมตรงเนี้ย เขาจะเขียนว่าค่าอาหารนะครับถ้าขึ้นค่าอาหารตรงนี้นะครับเราต้องเก็บเงินกับลูกค้านะครับสำหรับมือใหม่นะครับเห็นถามผมมาหลายคนอยู่แต่ถ้าเกิดว่าตรงนี้ขึ้นว่าลูกค้าจ่ายเงินแล้วเราก็ไม่ต้องเก็บกับลูกค้านะครับอันนี้คือค่าอาหารนะครับแล้วเราต้องมาดูนะครับยอดรวมนะครับว่าตรงนี้ต้องเก็บเงินเท่าไหร่นะครับตอนนี้นะครับทางร้านนะครับกดรับออเดอร์แล้วนะครับเราก็สามารถเดินทางไป หา ร้านอาหารได้นะครับ เรากดเริ่มเดินทางเดี๋ยวเพิ่งกดนะครับเราต้องไปถึงสถานที่ที่รับสินค้าก่อนแล้วเราค่อยกดนะครับก็ไปเดินทางไปรับอาหารกันเลยดีกว่านะครับทุกคนสำหรับงานที่สามเนาะ แล้วตอนนี้นะครับเราก็ได้อาหารมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับร้านยำก็ เดี๋ยวเดินทางไปส่งลูกค้ากันเลยดีกว่านะครับ เดี๋ยวขอดูก่อนนะครับ เจ็ดร้อยห้าสิบเมตรระยะทางรอบนี้นะครับที่ต้องไปส่งลูกค้าไปเดินทางไปส่งลูกค้ากัน แล้วตอนนี้นะครับเราก็จบงานที่สามเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับถ้าขึ้นว่าเครดิตตรงนี้นะครับเราไม่ต้องเก็บเงินกับลูกค้านะครับแต่ถ้าเกิดขึ้นว่าเก็บเงินสดนะครับเราต้องเก็บจำนวนเงินตามที่ขึ้นไว้นะครับสมมุติเก็บเงินสดหนึ่งร้อยสิบบาทเราก็ต้องเก็บเงินสดหนึ่งร้อยสิบบาทและบางทีนะครับมันก็จะมีบางทั้งเก็บทั้งเงินสดแล้วก็เครดิตนะครับเพื่อนๆก็ต้องเก็บเฉพาะคำว่าเก็บเงินสดนะครับว่าเครดิตเนี่ยเดี๋ยวเขาจะโอนเข้ามาในบัญชีเรานะครับก็ขอตัวกดงานที่สี่กันต่อเลยดีกว่านะครับเพื่อนๆตอนนี้ทุ่มสามสิบเก้านะครับระยะทางเมื่อกี้นะครับใกล้ๆนะครับเอ่อเจ็ดร้อยห้าสิบเมตร ในปรีดีพนมยงค์นะครับก็เดี๋ยวหาที่กดงานกันต่อดีกว่ากดมันอยู่ตรงนี้แหละอาจจะได้งานนะครับก็ถ้าไปไหนเราก็ไปกันนะครับวันนี้ถึงห้าทุ่มเนาะห้าทุ่มเที่ยงคืนดูดูอารมณ์ก่อนนะครับเพราะว่าตกดึกแล้วเราค่อนข้างที่จะอันตรายนะครับผมค่อนข้างที่จะอันตรายหรือเปล่าก็ไม่รู้นะครับกลางคืนนะครับก็เดี๋ยวขอตัวกดงานกันต่อดีกว่านะครับสำหรับงานที่ที่สี่เนาะจะได้ตอนไหนตอนนี้ทุ่มสี่สิบแล้วตอนนี้นะครับเราก็ย้ายกลับมาอยู่กันที่ปั๊มปตท ไม่ใช่ปตท พี ที ตรงร้านมุมกะเพราตรงที่เรากดงานได้เมื่อกี้นะครับก็กลับมาตรงนี้ดีกว่านะครับรู้สึกว่าสว่างดีนะครับแล้วก็ดูไม่มืดไม่ค่อยน่ากลัวละเท่าไหร่นะครับก็ ขอตัวนั่งกดงานที่ สี่ก่อนนะครับตอนนี้ก็ ทุ่มห้าไม่ใช่ทุ่มห้าสิบสิทุ่มสี่สิบหกนาทีแล้วนะครับก็เดี๋ยว นั่งซอยงานยิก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 ก่อนนะครับเราจะไม่ถ่ายตอนกดงานให้ดูนะครับเพราะว่าตั้งกล้องไปก็เปลืองเวลาเปล่านะครับเพราะว่าตอนเวลา กดงานได้ปั๊บแต่พอเวลาแบบตั้งไว้นานๆนะครับงานไม่มีเด้งบ้างนานนานๆทีจะมาบ้างอะไรอย่างนี้นะครับแต่สำหรับโทรศัพท์ผมนะครับหัวเว่ยโนวา ห้า ที นะก็ยังไหวอยู่นะครับก็ยังกดงานได้อยู่สำหรับคนที่แบบชอบบอกว่าขิงก็ก็ขิงไปนะครับผมไม่ได้ ไม่ได้ใส่ใจอะไรนะครับก็คือคุณมีโทรศัพท์แรงคุณก็ขับไปนะครับผมก็ เลือกที่จะใช้แค่นี้นะครับมันไม่ได้ไม่ไม่ก็ยังไม่ได้เดือดร้อนอะไรผมนะครับก็อย่าไปใส่ใจเลยนะครับสำหรับเพื่อนๆมือใหม่ที่กำลังเพิ่งเริ่มขับหรือว่าเพิ่ง ขับอะไรอย่างนี้นะครับบางทีเรามีโทรศัพท์แค่ไหนอ่ะเราก็ค่อยใช้ไปก่อนนะครับแต่ว่าบางรุ่นอ่ะถ้าเกิดมัน ใช้งานไม่ได้จริงๆนะครับให้ให้ไปขับค่ายอื่นก่อนนะครับแล้วก็แบบ ขับแล้วก็เก็บเงินซื้อโทรศัพท์ดีๆสักเครื่องนึงนะครับแล้วค่อยมาวิ่งงาน ไลน์แมน ก็ได้นะครับเพราะว่าถ้าเกิดโทรศัพท์เราไม่แรงนะสำหรับงาน ไลน์แมน มันก็ไม่ค่อยเหมาะนะครับแต่ว่าถ้าแบบ ไปถามบางคนนะชอบขิงใส่เพื่อนๆนะผมก็ไม่ไม่ค่อยอยากให้ถามสักเท่าไหร่นะครับก็เออมีอันไหนก็ลองลองเอามาวิ่งก่อนนะครับถ้ารู้สึกว่ากดงานไม่ได้ก็ก็ซื้อใหม่นะครับก็ ก็ตามนั้นนะครับแต่ถ้าเกิดถามเพื่อนๆในกลุ่มหรือว่าอะไรเงี้ยก็ ถามเขาเลยได้ว่ามีงบเท่านี้จะซื้อโทรศัพท์รุ่นไหนดีอะไรเงี้ยเดี๋ยวก็คงจะได้รับคำตอบที่ดีนะครับก็ตอนนี้เรากดงานได้แล้วนะครับทุ่มสี่สิบเจ็ดนาที กุ้งดองลองดูก็ขอตัวไปรับงานให้ลูกค้าก่อนนะครับแต่รอบนี้ค่าส่งแปดสิบกว่าบาทนะครับแปดสิบสี่บาทนะครับได้ค่าส่งแปดสิบสี่บาทน่าจะส่งไกลพอสมควรนะครับก็ขอตัวไปรับอาหารให้ลูกค้าก่อนนะครับไปส่งถนนริมคลองบางกะปิโอ้น่าจะไกลอยู่เหมือนกันนะครับเดี๋ยวไปดูกันดีกว่านะว่าร้านอาหารเป็นยังไงนะครับทุกคน แล้วตอนนี้นะครับเราก็ได้อาหารมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับกุ้งดองต้องไปส่งลูกค้า หกจุดแปด กิโลเมตรนะครับ เมื่อกี้เกือบจะได้เป็นกุ้งเละแล้วนะครับพอดีว่ามีน้องแก๊ปคนหนึ่งเขาผมวางของไว้บนเก้าอี้ไว้น้องแก๊ปเข้ามา เขานั่งแบบไม่ได้มองนั่งทับไปตุ๊บดีกล่องไม่แตกเกือบแล้วกล่องแตกยังไงน้องน้องต้องรับผิดชอบน้องรับผิดชอบแน่ยังได้อย่างแพงนะครับสองร้อยกว่าบาทนะครับของเรากล่องแค่นี้นะครับก็เดินทางไปส่งลูกค้ากันดีกว่า หกจุดแปด กิโลเมตรนะครับน่าจะไปส่งแถวแถว อาร์ ซี เอ นะครับจาก ปี ดี พนมยงค์นะเดี๋ยวไปไปส่งงานที่สี่กันเลยดีกว่าตอนนี้สองทุ่มแล้วนะครับ แล้วตอนนี้เราก็จบงานที่สี่เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับอยู่แถวแถวโชว์ดีซีนะเดี๋ยวไปหาที่กดงานแถวแถวไหนใกล้สุดอะ อาร์ ซี เอ ป่ะเอออาจจะ อาร์ ซี เอ ก็ได้นะครับอาจจะได้งานนะครับก็ไม่รู้อะไปหาที่จอดกดงานที่ที่มันสว่างก่อนแล้วกันนะครับได้ที่ไหนก็ไปที่นั่นนะครับก็ไปเดินทางไปหาที่กดงานกันเลยดีกว่านะครับทุกคน ตอนนี้เราอยู่กันหน้าโชว์ดีซีนะครับมานั่งกดงานกันดีกว่านะครับทุกคน ห้างนี้ผมไม่เคยมาเลยนะครับโชว์ดีซีเห็นปะคือไม่เคยเข้าไปในห้างเลยนะครับไม่รู้ว่าข้างในมีอะไรอยากเข้าไปเหมือนกันนะครับแต่ก็ถ้าว่างนะ มาเดินเที่ยวเดินอะไรอยากรู้ว่ามันมีอะไรข้างในนะครับเป็นคนที่ ชอบอยากรู้ไปซะทุกเรื่องเลยนะครับ ผมว่านะครับตอนนี้เราย้ายที่กันดีกว่านะครับอยู่ตรงหน้าโชว์ดีซี ไม่มีงานเด้งขึ้นมาเลยนะสิบกว่านาทีแล้วนะครับก็ อย่างที่ผมบอกไปในหลายๆคลิปนะครับถ้ารู้สึกว่ามันไม่มีงานนะครับก็ย้ายที่ดีกว่านะครับ คือ อาจจะเพราะว่าเดี๋ยวนี้ผม มันเป็นอาจจะความรู้สึกส่วนตัวหรือเปล่านะอาจจะไม่ใช่ความรู้สึกส่วนตัวด้วยซ้ำนะครับเพราะว่า งานไลน์แมนเดี๋ยวนี้นะครับถ้าอยู่ใกล้ร้านนะครับโอกาสงานเราจะเห็นงานน่าจะได้เยอะนะเดี๋ยวไว้ผมไปถามงานกับบริษัทไลน์แมนเลยดีกว่านะครับไม่ใช่คนขับนะครับก็เราอาจจะมี contact อยู่นะครับเดี๋ยวเราค่อยไปถามนะครับว่าเอ้ยพี่ตอนนี้ระบบมันเปลี่ยนไปหรือเปล่าอะไรอย่างนี้นะครับก็คงระบบคงเปลี่ยนไปจริงๆอะครับเพราะว่าเท่าที่ผมรู้สึกมานะครับขับมาหลายครั้งแล้วนะยิ่งแบบอยู่ใกล้ร้านงานจะเห็นแล้วก็กดติดง่ายมากนะครับก็อารมณ์คล้ายๆเหมือน Grab ที่ไม่ได้เปิดรับงานเองนะครับคือ Grab มันจะมีแบบเปิดรับงานอัตโนมัติใช่ไหมครับคือรับปุ๊บแล้วก็เด้งเลยกับอีกอันนึงก็คือแบบเลือกรับงานนะครับไลน์แมนอาจจะปรับไปเป็นแบบนั้นก็ได้นะครับเป็นแบบว่าเออเลือกรับงานนะครับเช่นแบบอยู่ใกล้ร้านแล้วงานเด้งมานะครับใครกดทันก็ได้งานไปอะไรแบบนี้นะครับก็ตอนนี้เราย้ายไปที่ไหนกันดีกว่านะครับอยู่โชว์ดีซี โชว์ดีซี ไปไหนเดี๋ยวไปรัชดากันดีกว่านะครับแถวแถวรัชดาซอยสามนะอาจจะงานเยอะนะแถวนั้นเพราะร้านค้าเยอะมาก และตอนนี้นะครับเราก็ได้งานที่ห้าเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ เมื่อกี้ผมกดตอนติดไฟแดงพอดีเลยนะครับร้านอยู่ข้างหลังนะครับเดี๋ยวเดินไปที่ร้านก่อนนะครับร้านสม สมสมสมยศไม่ใช่สมยศสมยง น่าจะร้านชื่อว่าสมยงนะครับเดี๋ยวขอดู ก่อนนะครับคือเมื่อกี้เราจอดติดไฟแดงอยู่ร้อยวินะครับแล้วมีงานเด้งขึ้นมาหลังจากที่เราย้ายจากโชว์ดีซีก็เดี๋ยวขอตัวไปรับอาหารให้ลูกค้าก่อนนะครับเพราะว่าเขาตามแล้วเมื่อกี้เขาตะโกนเรียกนะ แล้วตอนนี้นะครับเราก็ได้อาหารมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับไปส่งลูกค้ากันดีกว่าเนาะเดี๋ยวขอดูก่อนนะครับว่าไปส่งกี่กิโลนะไม่ทราบเหมือนกันนะครับเดี๋ยวดูกันค่าส่งรอบนี้ได้หกสิบเจ็ดบาทก็อาจจะไม่กี่กิโลนะครับดินแดงดินแดงอาจจะเป็นแฟลตดินแดงหรือเปล่าไม่น่าจะใช่แฟลตดินแดงน่าจะเป็นคอนโดอะไรสักอย่างนะครับก็เดี๋ยวขอตัวไปส่งลูกค้ากันเลยดีกว่านะครับระยะทางประมาณ สามถึงสี่ กิโลเนาะเมื่อกี้นะครับเราก็ไปส่งงานที่ห้าเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับสับสนไปหมดแล้วนะครับพอดีคุยกับแม่นานนะโทรคุยกับครึ่งชั่วโมงก็จำไม่ได้แล้วครับว่าอัดคลิป ไปถึงไหนแล้วนะครับตอนนี้เราก็ได้งานที่หกแล้วนะครับ จำโอ้ยลืมไปหมดแล้วมัวแต่คุยกับแม่นะก็อยู่ตรงหมูปิ้งสูตรคุณยายนะครับตอนนี้เราอยู่หน้าร้านเขาแล้วเดี๋ยวพาไปดูกันดีกว่านะครับว่าเออเป็นยังไงนะครับถึงไหนแล้วเนี่ย ปะแล้วค่าส่งงานที่หกนะครับรอบนี้ได้หกสิบสองบาทนะครับทุกคนไม่น่าจะไกลนะครับอยู่ตรงซอยสุทธิพรหนึ่งหอบ้านผักชละก็เดี๋ยวขอตัวไปรออาหารก่อนแล้วกันนะครับทุกคน และตอนนี้นะครับเราก็อยู่กันที่หอพัชระจบงานที่หกเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับเดี๋ยวเรามากดงานที่เจ็ดกันเลยดีกว่านะตอนนี้เราอยู่แถวเขาเรียกอะไรสุทธิพรเออน่าจะใช่ไอสุทธิพรหนึ่งนะครับซอยสุทธิพรหนึ่งก็น่าจะมีงานเยอะนะครับแถวนี้ร้านอาหารเยอะนะขอตัวนั่งกดงานก่อนนะครับตอนนี้สามทุ่มสามสิบหกนาทีแล้วนะครับได้มาหกงานแล้วตั้งแต่ หกโมงนะก็ถือว่าเป็นค่าเฉลี่ยที่ดีนะครับชั่วโมงละสองงานนะครับก็ โอเคเดี๋ยวนั่งกดงานกันนะครับเพื่อนๆแล้วตอนนี้นะครับเราก็กดงานที่เจ็ดได้แล้วนะครับเป็นงานส่งของนะครับบอกได้คำเดียวว่าไปไกลเลยนะครับได้ค่าส่งหนึ่งร้อยสามบาทนะครับไปส่งวัดบวรมงคลหนึ่งแขวงบางยี่ขันนะครับเขตบางพลัดนะครับตอนนี้เราอยู่กันที่เขตดินแดงนะครับแถวแถวร้านอะไรนะข้างหลัง เอ่อ จิ้มจุ่มสุทธิพรนะครับตอนแรกนึกว่าเออจะได้ร้านแถวๆนี้นะครับไปส่งของนะครับก็ขอตัวไปรับของให้ลูกค้าก่อนนะครับแล้วเดี๋ยวไปส่งของกันเดี๋ยวโทรถามลูกค้าก่อนนะครับว่าสินค้าเป็นอะไรนะครับทุกคนไปเดินทางกันดีกว่านะครับทุกคน แล้วตอนนี้นะครับเราก็รับของลูกค้าเสร็จแล้วนะครับป่ะเดินทางกันดีกว่านะงานบินผมชอบชอบนะครับได้เที่ยวนะครับไปไกลๆ เก้าจุดหนึ่ง กิโลเมตรนะครับจากตรงนี้เราอยู่แถวดินแดงไปไปวัดบวรนู่นนะครับบวรมงคลอะไรไม่รู้นะครับไม่เคยเหมือนกันนะครับเดี๋ยวไปกันดีกว่านะครับไกลอยู่พอสมควรเหมือนกันนะครับได้ขับรถยาวๆเลยนะครับทุกคน แล้วตอนนี้นะครับเราก็อยู่กันที่ปั๊มซัตโก้แถวแถว ใช่ซัตโก้ปะใช่สีสีเหลืองเฮ้ย แถวแถวจรัญสนิทวงศ์นะครับเดี๋ยวมานั่งกดงานกันต่อนะอันนี้น่าจะเป็นงานสุดท้ายนะครับตอนนี้สี่ทุ่มครึ่งแล้วนะครับ ก็อยู่ตรงจรัญสนิทวงศ์นะขอกดสักงานหนึ่งก่อนกลับนะครับเมื่อกี้นะครับกว่าจะจบงานได้นะครับเพราะว่าโทรหาลูกค้า กว่าจะรับนะครับประมาณสิบนาทีได้นะครับก็ขอตัวนั่งกดงานสุดท้ายก่อนแล้วกันนะครับเพื่อนๆสำหรับค่ำคืนนี้ ก็นะครับเพื่อนๆเดี๋ยวเราย้ายที่กันดีกว่านะครับโอ้โหตรงนี้งาน งานดุจริงๆนะครับงานคือมีนะครับแต่กดไม่ติดเลยนะแถวนี้น่าจะใช้โทรศัพท์แรงกันเยอะนะครับก็อย่างที่ผมบอกไปนะครับ ไลน์แมน lalamove นะครับโทรศัพท์แรงนะครับมีผลค่อนข้างเยอะนะครับเพราะฉะนั้นนะครับเราถ้าโทรศัพท์ไม่แรงเราก็ต้องทำใจนะครับแล้วก็เก็บตังค์แล้วก็ซื้อโทรศัพท์ใหม่นะครับถ้าจะวิ่งแบบจริงจังนะครับแต่ของผมเนี่ยคือแบบไม่ได้จริงจังอะไรมากมายนะก็เออได้ก็ไปไม่ได้ก็อดทนรอต่อไปนะครับไม่ได้ก็ขยับที่นะครับก็ เดี๋ยวขอตัว move ไปอีก ที่อื่นดีกว่านะครับตอนนี้ กดมาประมาณสิบนาทีแล้วงานเห็นตลอดเลยนะครับแต่ว่ากดไม่ติดเลยก็เนี่ยเดี๋ยวขับไปอยู่ใกล้ๆร้านดีกว่านะครับผมก็ยังเชื่ออยู่นะครับว่าเออใกล้ร้านก็มีสิทธิ์ที่จะได้งานเหมือนกันนะครับตอนนี้เราน่าจะอยู่ไกลนะครับแต่งานเยอะนะแถวแถวจรัญสนิทวงศ์นะครับถ้าใครอยู่แถวเนี้ยโทรศัพท์แรงๆนะครับตอนนี้เวลาสี่ทุ่ม ครึ่งกว่าๆแล้วนะครับสี่ทุ่มครึ่งกว่าๆงานแบบสามสิบวิตัวสามสิบวิตัวอะไรอย่างเงี้ยถือว่ายังยังดีกว่าแถวแถวโซนที่ผมอยู่ก็คือคลองตันพระรามเก้าอีกนะครับก็ เดี๋ยวขอตัว ขยับขยายไปใกล้ๆแถวนี้ก่อนแล้วกันนะครับ และตอนนี้ เราก็กลับมาสู่กันที่ รัชดาซอยสามนะครับ อยู่ตรงข้ามร้าน อ้วนข้าวมันไก่ หลังจากที่เราได้งานที่ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด ไปเมื่อกี้นะครับ ไปส่งฝั่งธนแล้วไปกดงานแถวแถวจรัญสนิทวงศ์ งานมี <laughs> แต่กดไม่ทันก็เลยนะครับ เนื่องจากโทรศัพท์เราไม่แรงนั่นแหละ ก็ไม่เป็นไร เราก็ย้อนกลับมาแถวนี้ดีกว่านะครับ เพราะว่าผมน่าจะวิ่งงาน สุดท้ายแล้วนะครับ แล้วก็เดี๋ยวจะเข้าบ้านเข้าห้องนอนนะครับ เพราะไม่อย่างนั้นอ่ะ ดึกไปมันอันตรายนะ เพราะว่าผมแบบถืออุปกรณ์เยอะ เราไม่รู้หรอกนะครับ ว่าเราไปซอยเปลี่ยวๆ เราจะเจออะไรบ้างนะครับสำหรับผมผมก็ปลอดภัยไว้ก่อนเสมอนะครับ แล้วก็ นี่แหละ เดี๋ยวขอมานั่งกดงานสุดท้ายก่อนนะครับ ตอนนี้ห้าทุ่มสิบสามนาทีแล้วนะครับ อยู่กันที่รัชดาซอยสามนะครับ ถ้าห้าทุ่มครึ่งไม่ได้นะ เราก็จะกลับเลยนะครับ กลับ ห้องกลับ ที่นอนเราเลยนะครับ เพราะว่าเออเราไม่อยากไปที่อื่นละ เราแค่เออตรงนี้งานสุดท้ายพอนะครับ แต่ตอนนี้อย่าได้งานบินพอนะครับ เพราะว่าขี้เกียจไปไกลแล้ว เพราะไม่งั้นเดี๋ยวเราต้องย้อนกลับมาอีกนะ ก็ไม่เป็นไรนะครับ ถ้าเรารองาน ไม่ได้ก็กลับไปสรุปที่บ้านให้ฟังแล้วกันนะครับ ก็เดี๋ยวขอตัวนั่งกดงานกันก่อนนะครับห้าทุ่มสิบสี่นาทีแล้วนะครับ ตอนนี้ แล้วตอนนี้นะครับเราก็กดงานสุดท้ายของวันนี้ได้แล้ว กุ้งเผาแฟมิลี่หลังจากนั่งกดมาตอนนี้ห้าทุ่มครึ่งพอดีนะครับค่าส่งหกสิบสองบาทกุ้งเผาแฟมิลี่อยู่ติดถนนจตุรทิศหน้าแฟลตสิบเจ็ดดินแดงก็ขอตัวไปรับอาหารให้ลูกค้าในค่ำคืนนี้ก่อนนะครับสำหรับงานสุดท้ายของคืนนี้หกโมงถึงเที่ยงคืนน่าจะเที่ยงคืนพอดีแหละไปเดินทางไปรับอาหารกันดีกว่านะครับทุกคน และตอนนี้เราก็ได้อาหาร งานสุดท้ายของคืนนี้แล้วนะครับ เดินทางไปส่งอาหารให้ลูกค้ากันเลยดีกว่านะ ขอดูก่อนนะครับว่าระยะทางระยะทางสองกิโลเมตรนะครับป่ะเดินทางไปส่งให้ลูกค้ากัน ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับงานสุดท้ายของวันนี้นะครับ ได้ค่าส่งหกสิบสองบาทใช้ระยะเวลาในการ รับอาหารส่งอาหารประมาณสิบห้านาทีนะครับตอนนี้มัน ห้าทุ่มสี่สิบหกแล้วนะครับก็ ขอตัวจบงานสุดท้ายเพียงเท่านี้นะครับสำหรับค่ำคืนนี้ผมเริ่มติดใจการขับตอนเย็นขึ้นมาแล้วล่ะสิครับหลังจากเลิกงานอะไรแบบนี้นะครับเพราะว่าเออเย็น อากาศเย็นรถไม่ค่อยติดมากมายนะครับและวันนี้เป็นวันจันทร์ด้วยนะครับวันที่ผมอัดคลิปนะครับก็ขอตัวกลับไปตัดคลิปก่อนแล้วกันนะครับแล้วเดี๋ยวไปสรุปเนื้อหาทุกอย่างให้ฟังกันที่บ้านนะครับว่าวันนี้ค่าน้ำมันค่ารถแล้วก็ใช้จ่ายอะไรไปเท่าไหร่นะครับแล้วก็ได้ค่ารอบเท่าไหร่หักแล้วเหลือเท่าไหร่นะครับขอเดินทางกลับห้องกันก่อนนะครับแล้วเดี๋ยวไปสรุปให้ฟังกันที่ห้องนะครับทุกคน
ก็นะครับเพื่อนๆสำหรับการวิ่งงานของผมนะครับในเมื่อคืนนี้นะครับถอดหูฟังออกก่อนเนาะ ได้ไปทั้งหมดนะครับแปดงานนะครับราคาทั้งหมดห้าร้อยหกสิบแปดบาทนะครับยังไม่ได้หักนะครับหักแล้วนะครับก็จะเหลือห้าร้อยสิบหก บาทนะครับไม่รู้ว่าผมคำนวณผิดหรือเปล่านะครับเพราะมันหัก สิบเจ็ดจุดห้าห้าเปอร์เซ็นต์ ใช่ไหมเพื่อนๆลองคอมเมนต์มาบอกผมหน่อยแล้วกันนะครับห้าร้อยหกสิบแปดนะครับยอดเต็มนะครับแต่ว่าหักแล้วเหลือห้าร้อยสิบหกบาทนะผมก็ใช้เครื่องคิดเลขนะแต่ผมไม่รู้ว่ากดถูกกดผิดหรือเปล่านะ ระยะทางที่เราวิ่งไปทั้งหมดนะครับห้าสิบกิโลเมตรนะครับแล้วก็ใช้ระยะเวลาที่วิ่งเนี่ยสอง ชั่วโมงสิบเจ็ดนาทีนะครับแล้วก็ค่าน้ำมันนะครับผม มันยังไม่ได้เติมนะครับก็ใช้น้ำมันจากคลิปเก่าไปนะครับที่ผมเติมไปเต็มถังแปดสิบบาทรอบนั้นนะครับแล้วก็ลดลงมาขีดหนึ่งขีดหนึ่งนิดๆนะครับก็อาจจะใช้ประมาณ สามสิบบาทแล้วกันนะครับสำหรับค่าน้ำมันนะครับก็สำหรับค่ำคืน นี้นะครับค่ำคืนเมื่อวานนะครับที่ผมไปขับรถมานะครับก็ถือว่าเป็นประสบการณ์ที่ดีนะครับจากตอน ห้าโมงเย็นหกโมงเย็นนะครับถึงประมาณเที่ยงคืนนะครับก็งานก็พอมีพอสมควรนะครับแล้วก็ หัวเว่ยโนวา ห้า ที นะครับโทรศัพท์ก็ยังพอกดงานได้อยู่นะครับถ้าใครมีงบจำกัดหรือว่าใครยังแบบเอ่อมีงบไม่เยอะพอนะครับก็อย่าเพิ่ง รีบซื้อนะครับแต่ถ้าเกิดใครจะมาจริงจังนะครับใครสามารถแบบเออลงทุนได้นะครับผมแนะนำนะครับถ้าจะมาไลน์แมนแบบเต็มตัวนะครับก็ลงทุนโทรศัพท์สักนิดนึงดีกว่านะครับเพราะเห็นในคลิปหรือเปล่านะครับพอเราเราไปต่างที่นะครับแบบโซนนอกอะไรแบบนี้นะครับคือบางเราเราก็อาจจะกดงานไม่ได้เลยนะครับเพราะว่าโทรศัพท์ต้องใช้ค่อนข้างแรงนะครับแบบโซนข้างนอกนะครับเพราะว่างานมีน้อยแต่ว่าคนขับเยอะอะไรแบบนี้นะครับคือใครโทรศัพท์แรงนะครับก็มีสิทธิ์กดงานได้ก่อนนะครับแต่ไม่ใช่ว่าหัวเว่ยโนวา ห้า ที นะครับสามารถกดงานข้างนอกได้นะครับก็ได้นะได้นะแต่ว่าต้องใช้ความอดทนหน่อยนะครับแต่ว่าคืนน่ะผมก็ อดทนไม่พอนะครับเพราะว่าเออเดี๋ยวมันจะดึกไปมากกว่านี้แล้วถ้าเกิดเราได้งานแถวนั้นแล้วก็ อาจจะมันอาจจะไกลไปกว่านั้นนะครับก็เลยเลือกที่จะกลับมาแถวเออเส้นที่รัชดาแล้วก็มันอยู่ใกล้ๆคอนโดของผมแล้วกันนะครับก็วันนี้นะครับใครดูคลิปจบแล้วนะครับก็ขอบคุณจริงๆนะครับเพราะว่าคลิปยาวมากเลยนะครับคลิป ขับรถส่งอาหารประจำวันนะครับก็มันมันมันก็ยาวประมาณนี้นะครับเพราะว่าเราก็ถ่ายคลิปกันทั้งวัน เออห้าหกชั่วโมงนะครับคือถ่ายไปเรื่อยๆนะครับพอตัดมาเราก็อยากให้ เห็นทุกๆมุมนะครับแต่อนาคตนะครับผมอาจจะมีมุมกล้องนู่นนี่นั่นมาเยอะแยะมากมายนะครับก็นะครับขอบคุณเพื่อนๆนะครับที่ดูจบทุกคนเลยนะครับแบบ ขอบคุณจริงๆนะครับแล้วก็ถ้าดูคลิปนี้เยอะๆนะครับไม่แน่นะครับผมอาจจะมีสปอนเซอร์หรือแม้แต่สปอนเซอร์โทรศัพท์นะครับคือ เพื่อนๆอาจจะเห็นผมไปใช้ OnePlus หรือว่า ยี่ห้ออื่นนอกจากหัวเว่ยก็ได้นะครับเอามากดงาน ไลน์แมน นะครับคือถ้าเกิดคลิปเรามีคนดูเยอะนะครับผมก็จะกล้าที่จะไปขอสปอนเซอร์นะครับเพื่อที่เขาจะ สนับสนุนโทรศัพท์มาแล้วกันนะครับ ก็วันนี้ผมหนึ่งนะครับ ขอบคุณทุกคนจริงๆนะครับ ที่ดูคลิปผมจนจบนะครับ ยี่สิบ กว่านาทีนี้นะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดปุ่มติดตามให้ช่องของผมด้วยนะครับ คลิปหน้านะครับ ผมจะทำคลิปอะไรนะครับ ขับรถส่งอาหารอะไรนะครับ ก็กดกระดิ่งไว้ด้วยนะครับ วันนี้ไปแล้วนะครับ ผมก็ สวัสดีครับเพื่อนๆ